สวัสดีค่ะ เจ๊กอนเราเผลอเราไปเที่ยวค่ะตอนนี้เสร็จแล้วค่ะอำเภอจะตุพิมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังใส่ไฟค่ะทีมงานเจ๊กอนเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละผืนง่ายๆตัดอะนะเสียผืนง่ายๆข้างล่างไม่เต็มนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะกำลังใส่ไฟผมเตรียมสาไปกับมาปูเรียบร้อยแล้วนี่แล้วราคาอยู่จตุพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแล้วก็ไปกับ FC ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์เราด้วยค่ะอยู่ทรงหน้าเก้าแล้วค่ะมือก็จะไปศรีสะเกษ
ม้วนกลมๆนั่น
เพื่อเอาไกลเถอะ
ฮะ
เพื่อเอาไกลเถอะ
เอาไปบ่
เขาเขาจะไปเหยียบเฮาบ่
งั้นไปบางนั้นแล้วไปสิ
เขาจะไปเหยียบเฮาบ่
ไม่เหยียบดอกคนนั่งอยู่
นี่ไงเจ๊กร
อืมเจอก่อน
โอ้บ่
เจ๊กร
จ้า
จ้
เนี่ย
ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม
าโอ้ เป็นแฟนเพจ FC เบิงตลอดนะคะพิมพ์ละบ่จ้า
อืม
อะไรพิมพ์นะบ่
ฮะ
พิมพ์ละบ่พิมพ์ละบ่
คะ
ทิมแล้ว
พิมพ์แล้วเขาจะเอามาเต็งไว้
เออเฮาสิว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาทางนั้นไปนั่งทางนา
พูดพูดไปปูเพื่อ มันนี่มันไกล
เขาเจ้าสิบ่เหยียบ
ไปปูนั่นไม่เหยียบดอก
ไปเสื้อเพิ่นโลดเพิ่นหมอลำ
อาเจ้าคือการันตีว่าคนสิบ่เหยียบเจ้าภาพ
เอ้าเพิ่นเป็นผู้บ่
มาข่อยเป็นคนอันนี่เด้ตรวจงาน
คนบ่
โอ้ภาษานะเจ้าเจ้าอย่าลืมเจ้าภาพแล้วเจ้าภาพจะมานั่งตรงนี้เด้อ
อืม จ้า นี่ล่ะนี่ล่ะปูนี่ล่ะ
คือเป็นขี้ตุ่มแท้
อืมนั่นล่ะก็ข่อยอยู่ไกลจับมือ
เจ้าคุณจักอยู่ว่าที่เฮามาไกลนะ
ย้ามลูกย้ามลูกไปจับมือลูกของหญิงจะค่อยอันใกล้
อยากบอกเนาะ
อืม
เอาอยากบอกแล้วว่าเฮามาไกลส่ำใด
เออว่าคือว่าแบบนี้เป็นอยู่จังหวัดใด
ก็มาแต่บัดเมืองเวียงจันทน์เมืองลาวเมืองสวรรค์
โอ้
มาแข้งเด้อสา
เจ้าจือเฮาน่ะเด้อ
เอาก็สาวเวียงจันทน์นี่เด้
เจ้าสิจือแบบ
หลวงพ่ออันนั้นเด้หลวงพ่อองค์ตื้อที่ได้ไปอยู่
ไปจ้า
อืม
อยากดูรูป
ปีหน้าปีหน้าหลวงพ่อองค์ตื้อ
ทำไมจะไม่ไปเพราะว่าได้
อืม
ปีนี้นะมันเป็นอันนั้น
ตั้งสามล้าน
อืม
บอนกพงศกร
อืมบาดแล้วเพิ่นได้จักขนาดน้อยปีนี้
ฮะ
เจ้าพ่อองค์ตื้อนะถ้าบ่เพิ่นได้จักขนาดน้อยมันบ่ได้ขนาดใหญ่หลายนะ
จ้าปีบัดนี้เขาจะเอามาจองไว้แล้วบ่คะ
อืม
มือแรงเจ้าภาพคือสิหูจักว่าอาย
อืม เจ้าภาพอ่ามาจากสปลาวค่ะแม่นบ่
นัดอายซุมื้อ
สาวเวียงจันทน์นะคะ
จ้ะ
เวียงจันทน์ค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะข้ามมาได้ค่ะ อืม
เอื้อยได้ค่ะ
อืม
เรื่อยบ่
อันนี้รู้จักแฟนคลับแฟนคลับใจก่อนค่ะ
ไม่ใช่บ้าน
อืมมื้อนั้นไปลำปากแพงแหม
ปักเซ่กับปาก
เพิ่นขขี่เออเพิ่นขี่เรือข้ามมาแล้วคนหลายหลายเป็นหมื่นกว่าเนาะแหย่กันไปซั่น หลายครับไปเก็บบัตรเลยเงินหลายล้านกว่า
โทษในร้านกว่าบ่จ้ะ
อืมเมื่อนั้นได้ล้านกว่ามือเดียวมารับสาวน้อย
เจ๊
คนหมื่นสามหมดเนาะบัตรร้อยสี่สิบ
คือไปเป็นปีไหมเฮ้ย
อันซุ้มนี้น่ะคือมีแต่ดินเขาเฮ็ดแต่ชุดมาแต่ใส่เนาะ
อืม อืม
ขับขาดขับแน่อันนี้
หลาย เออเออ
เฮามาเฮามาจากยามเฮาจากสิได้นั่งนี่นะจ๊ะ
ผู้ ผู้ผู้ไปเอาอีก
ฮะ
เฮามาจากยามเฮาจะ
แม่เนาะ ทอนผู้
มาหกงามก็ได้หกโมงครึ่งก็ได้อืม
อันนี้ ออกใหม่บ่นี่
อันให้ให้เนาะแม่นว่าให้ยะน้องหันกิน
ไปไปเมื่อกินข้าว
อืม
ข้าวอยู่นี่หันแม่นว่าให้ยะอ้ายน่ะไปเอามาสู่น้องกินได้บ่แนวกินกินข้าวน่ะน้องย้านบ่ได้นั่งหน้า
เอาเฮ้ยอัน
เออ
เฮ้ยที่บ้านเฮา
บ่มีคนนี่ดอก
มันดงได้เลย
เอ้
อืมเออ
ย ลูกตาบาง
ลูกตะบัง
นามสกุลพี่กุลศรี
ครับ
อืม
เอาที่บ้านเต
ย้อยบ่
อืม
เอาโยยเอ้ย
ย้อยเลย
อืม โดยเฮยบ้านเดียวกันล่ะ
เอามาบางงานกันยินเลย
บ้านเดียวกันพี่น้องกันค่ะ
อืม
ตาคือมาไกลแหละ
เอา
อืม
มาไกลแล้ว
อันนี้ไผอันนี้ไผ
เออ อืมไผบัดนี้
ตัวว่าไผ
อืม
จำไม่ได้แล้ว
เฮาตัวว่าไผ
อืม
มีที่เลี่ยง
เอ
อืม
อันนี้เด้
อ
หน้าใกล้กัน
มาใกล้กันเหรอ
เออ
จะ
เจ้าเคยเห็น
ไผ
รู้จักแต่
จะอายคนเปอร์เซ็นต์
ไอเอ
เออถึก
อืม
อเก่ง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 ยังจำกัน
ถึกถึกตอน
อุ้ยเอา
ได้
อืม
เอาตัวยังอยู่นี่อยู่ตั้งแต่พุ่นนะบ่เฮยโยย
อยู่แต่พุ่นล่ะเออ
ตั้งแต่งานอันไม่เท่าอันนะพูนะว่าพรมพูนะที่เว้ากันนะ
อืม อืม
เอ
ฮะ
อ
อันบางหำอันนั้นได้สนะ
ให้ไปที่สาหร่ายเมื่อที่บ่บาน
บางหำลูกอันปลาอันนั้นได้
บ่ทันได้เมียจักเที่ย
บางหำลูกอัน
บกนั่นแหละ
ตั้งแต่ซีกมานี่นะ
ปลา
อืม
อ๋ออยู่วงสอง
ปีนี้จะไปรำมุกดาหารอยู่วันที่เดือนมีนานี่
นี่ วันที่สิบแปด
เดี๋ยวไปพบกันนะ
สิบแปด
เออ
วันที่สิบแปดที่ตาม
เดี๋ยวไปพบกัน
เออ
อยู่ค่ะ
สิบแปดมีนา
เออ
อืม
อ๋อสิบแปดเม
มุกดาหาร
เมื่อแน่บานน่ะเมื่อ
ษา
นี่นะ
แน่
ฟังเนี่ย
สิบแปดเมษา
อืม
พี่เท้าเฮามานี่เจ้าได้ยินเสียงว่าเลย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 ตามเสียงมาว่าคือไทบ้านปู่แท้บ่
อืม
เฮ้ยบอกเสียงดังบ่เฮ้ยโย้ยเสียงดังบ่
อืม อืม
ได้ยินจำได้อยินนะ
เฮ้ย เออ
อยากจะ
อืม
บ่อัน
เสียงนางเลี้ยงนะ
ตั้งแต่ซีกออกมาแล้วบ่ได้เมื่อไสเลยบ่ได้ไปไสเลยบ่
บอ
อยู่นี่แหล้วมันก็พักแค่สองเดือนนึงก็เฮ็ดงานต่อเนาะ
ตอนนึงแล้วก็ติดวิชาแล้ว
เมื่อนี้มาหายาก
อืมบ้านโดยบ้านป๋ายิ้ม
ก็เมื่อ
สำบายอยู่ย่างก็บ่ค่อยได้และมื้อวันที่อันวันที่สามเมษายนนี่เฮาสิเฮ็ดบุญผัวเฮาเสียแล้วได้
อืม อืม อืม
ไอ้ตองน่ะเสียแล้วได้
จ้างหัวนั้นเห็น
เอาไปมาอยู่บ้านเดียวกันบัด
จ้างมันรถ
พี่น้องเลยค่ะ เป็นพี่น้องค่ะ
อืม
พี่น้องทั้ง
อืม
สามแสนห้า
พ่อเพิ่น
อืม
สามแสนห้า
แต่ก่อนเพิ่นบวช
ห้าบ่
ว่าต้องกิน
บวชแล้วเพิ่นถูก
อืม
ข้าวน้ำบ่
ผู้สาวตัว
เออ เขาตัวเงิน
ถามพ่อแล้ว
ตัวเอาเงินเพิ่นจนเบิ
เรื่อย อืม
หน้า
ดกระ
จน
ปอคอ
ตนกระโต
เบิดไป
เขาสิบ่เบิดบ่ซะ
อืมพี่น้องก็จักสิเฮ็ดแนว
อืมอืม
เอาหน้าปอ
ใด
อืมก็อยู่จั่งซี้แหล้วก็อยู่วงจั่งซี้แหล้วจน
คอเขาสิบ่เบิด
ดีอยู่บ่ล่ะคะเพิ่นดีอยู่บ่
ตลอดเออ เออก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะข้อยล่ะเป็นลูกเป็นหัวหน้าแกน่ะ
ไปแม่ไปเฮ็ดงานอย่าเหนื่อยหลาย
เออเบิ่งเพิ่นแหน่เด้อค่ะเพิ่นบ่มีไผได้
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดที่อยู่บ่
มันคนละแผนกนะ
อืม
บ่
ก็มีแต่ข้อยล่ะอืม
พ่อแม่บ่มีพี่น้องก็บ่
มีสาม
อืม
อันนั้นเบิดแหละไปเบิดแหละ
สี่แผนกพุ่น
อืมหลานเพิ่นก็อยู่วงสองบักตุ้ยนั่น
บ้านในเมืองน่ะสิได้บอกหมอหลาน
โอ้บักตุ้ย
เออบักตุ้ยอยู่วงสอง
เฮาเจอกันแล้วสิว่า
หลานหลานอันนั้น
อืมตุ้ย
อืม
ก็ได้
โอ้ยเพิ่นโทรมาหา
บักตุ้ยกับพี่น้องก็เฮาเป็นพี่น้อง
เออเพิ่นมาแล้วใด
อืม
กันพี่น้องทั้ง
เฮาว่า
อืม
รักทั้งพอ
ไปเฮาอันนี้เห็นเห็นอยู่เฮาบ่กล้าทักเพิ่นเฮาว่า
โอ้โหน้าย้อยเนาะเฮาบ่ได้เห็นจักปีแล้วเนาะ
ผมว่าจะเมื่อผูกแขน
อืม
เลียงมึงถ่ายรูปมาให้ให้มันโด่งเบิ่งแหม่
หลังไว้เมื่อแค่
อืม
บ่ว่าบ่ได้เห็นกันจักปีจักศาสตร์แล้วตั้งแต่
ไปยืนเดี๋ยวสิได้ว่าให้
เออ
บวชแต่ซิก
หมอหลานเบิ่ง
ก็ไปไทยไทยบ้านดงเออบ้านเดียวกันพ้อกันแล้วว่าจั่งซี้
แล้วเนาะโย
ไปยืนเอาแม่
น่ะ อืม
ถ่ายให้พี่น้อง
เออไปยืนนำกันเลย
เออไปแม่น้อย
เอามือให้อีแม่เบิ่งดู
อืมให้แม่เบิ่งไทยบ้านดง
พี่น้องพอกัน
แม่เอ้ยอันนี้โย้ยเด้อแม่เด้อ
อืมพี่น้องพ้อกันแล้วค่ะ
พอกันแล้ว
อืม
เดี๋ยวเสียไปให้ซุ้มหมอหลานเบิ่ง
อืม
เออ
เออ
อืม อืม
เอาละ
มาเบิ่งหมอลำ
อืม
จ้าบ่มาเบิ่งหมอลำนะ
บ่ได้เชื่อจ้ะบ่
เพิ่นมาเพิ่นมีลูกหลายพี่เพิ่นมาทำบุญ
มาอันนี้
มื้อนั้นน่ะไปอยู่บ่อัน วัดปากเป้งนะแวง
ไป
ไป
ก็ไปตลอดเด้
ไปก็ซุมเฮาเหรอซุมเฮาน่ะไปเนาะ
เออก็บ่ได้ถามหาแหล้วเนาะมันบ่ซั่นเราก็บ่บ่อันนี้เนาะ
คนเล่าหลายพวกเลยมือ
อืม
มื้อนั้นนะเฮาก็ไปอัน
เฮาสิพากัน
อืม
ตอนที่ว่าเปิดวง
มือวัดปากแซงนะ
หาเมื่อบ้าน
อยู่
อืม
เฮาอยู่
อืม
เดี๋ยวเขากับคนลาวออกมาหลายไปหลายคือกันเลยแถวเฮานะ
บันแพง ตอนเปิดวงอยู่วันแพงก็ไป
บัดเมื่อนี่วันที่สิบแปดนี่สมมติเมื่อบานบ่ซะ
แต่หาสนามใจ
เฮ้ยเฮ้ย ถ้าสมมุติว่าเฮานี่สิจ้างเมื่อบันหนองลมนะถ้าบันหาดกระโพมานี่
อืม อืม
ต้องได้ส่งหลาน
ได้อยู่แล้วอืมอืมเพราะว่าเพิ่น
ได้ได้อันนี้ ได้บ้านเฮาน่ะได้
เขาสิไปลงใส่
เออ
มันบ่มีอ่านหาวังลงเดี๋ยวนี้
อืม
มันโรงเรียนบ่ได้มันแค่
โรงเรียนหอมเบิดแล้วบ้านเฮาก็ดี
อืม
หน้าไหนเฮาก็โฮม
โว้ย
เขาสิจ้างเมื่อไทยบ้านหาถ้าโพมาเบิง
รถมัน
อืมให้ไทยเมืองลาวความเฮือมา
เสียถ้าโพมาเบิง
อืม
แฮงบ่ได้ความมาวางหมื่น
ซ้ำกันรถแล้วก็ปากเส้งคำบอกว่า
อืม เออ
แถวเฮานะ
หลายแล้วบ่ใครบ่ได้บ่บ่ได้ไปลำโดนแล้วตุข่อยไปนักสกลบ้านหันบางอันเดือนที่แล้ว คนเจ้ามาขยัดเตะเพิ่นเก็บบัตรละร้อยที่ว่าอั่นที่ว่ารถจอดไหม
นั่นแหละ
หลวงพ่อเพิ่นเก็บคนหลายครับ
วัดที่เลยดอนตาลนะ
อืม
อยู่บนบั้งไฟวัดอันนั้น
อืมแล้วก็ซิมไฟก็รักทายราคาถามข่าว
กลางนั่น ไป
แฟนโจยเสมบ่ต้องเอาใส่ดอกถามข่าวคนบ้านเดียวกันของโจยแล้วคนที่ว่าบ่ต้องเอาใส่ไว้ใส่มืออื่นนี่เอาแต่ตัวนี้ไว้พอแล้ว มาทีมงานเสร็จแล้วค่ะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ